นี่ก็ลงทุนเกือบล้านบาท แล้วก็ใช้เฉพาะแค่ปั่นน้ำเอาน้ำมาใช้ส่วนนะครับลักษณะ อันนี้กำลังคิดกันอยู่นะกำลังพยายามจะหาวิธีการที่เขาพอจะทำได้ ของเรานี่เหลือเฟือเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้เคยเห็นใช่ไหมครับทางไปหนองคาย นะโซลาร์ฟาร์มเกิดเราทำเป็น community ในเรื่องของ ชุมชนพลังงานเขียว พลังงานสะอาด น่าสนใจครับ เรื่องที่สองที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่า จากปัญหาพลังจากการที่เรามาลงทุนขนาดใหญ่ๆเท่าที่ผมประเมินตัวเลขมันก็จะเป็นการสร้างงานให้ลูกหลานเรา อย่างนี้เราก็เป็นแค่ลูกจ้างเขา แต่ถ้าเราสร้างงานเพื่อเราไปเป็นแค่แรงงานชั่วคราวมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เองเนี่ยทำให้ผมมีความคิดว่า เศรษฐกิจที่ยั่ง ดำรงชีวิตแบบพอเพียง นะครับแรกที่ผมนำมาเรียนท่านก็คือเรื่องของ การทำสวนครัวเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะฮะ จริงๆตรัง นะครับผมผลิตมาโดยมีอยู่แล้วแต่ไม่มีการจัดเป็นระบบเป็นหมวดหมู่ว่าปลูกพืชชนิดไหนอย่างไรปัจจุบันเนี่ยมันสามารถปลูกในทางดิ่งได้